ร้อนจัง บัวมาหรือยังเนี่ย เอ้าบัวมาแล้วเหรอ
อืมมาแล้วรอนานเปล่า
แล้วทำไมเธอต้องใส่แมสด้วยเนี่ยเนี่ยโควิดมันก็ซาซาลงไปแล้วคนกันเองไม่เป็นไรหรอก
แกคือฉันเป็นสิวอะฉันอาย
เป็นสิวเหรอไหนขอดูหน่อยได้ปะ
เอาจริงเหรอไม่เอาแกฉันอายไม่เอาไม่เอา
อายอะไรคนกันเองไหนขอดูหน่อยดิ เฮ้ยแกเป็นหนักจริงว่ะ เฮ้ย
บอกแล้วเนี่ยฉันไม่กล้าเข้าห้องเลยอะอายคนอื่นเขา
เฮ้ยไม่เป็นไรคนเราก็เป็นสิวกันได้อะเป็นเรื่องธรรมชาติไป
เออแต่แกเห็นได้ยินข่าวว่ามีเด็กใหม่มาด้วยใช่ปะ
เออใช่
อยากรู้ว่าเป็นไง
เราไปลองดูกันไหมไปไป
เออ เออตีมันหัวเลยเพื่อน แตกเออ
เธอ เราขอนั่งด้วยดิ
โอเคนั่งกับเราก็ได้
นะ
เด็กใหม่สวยยังเลยแฮะ
สวัสดีออสการ์
ออน
ลืมไปเอ่อออสการ์สวัสดีไหม
สวัสดี
เอ่อนี่เด็กใหม่เหรอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่นักเรียนใหม่ใช่ปะ
ใช่
ไม่รู้จักนะ เออหน้าเป็นสีอย่างนี้มาโรงเรียนไม่อายเพื่อนหรอ
แก นี่เหรอคำทักทายของคนที่เพิ่งรู้จักกันอะ
ไม่เป็นไรแกเขาอาจจะเป็นคนตรงๆก็ได้
ไตตันแกชอบเขานี่
เราไม่ได้ชอบซะหน่อยเราเป็นเพื่อนกันว่าแต่เธอพูดแรงไปหรือเปล่า
แสดงได้ไง ก็มันเป็นความจริงอะ ชอบมากเลยขนมเนี่ยอร่อย
ใช่ เอ้าจะไปไหนอ่ะกินไม่เสร็จเลย
พอดีเราไม่อยากร่วมโต๊ะคนมีสิวอะ
เป็นเด็กใหม่ทำไมปากเก่งจังวะ
แปลกๆนะคนเนี้ย
เอ้า
เอ้ามาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
เรามาตั้งนานแล้วได้ยินหมดเลยเด็กใหม่คนนั้นอะพูดไม่ดีเลยอะ
ช่างเขานะยังไงเราก็เป็นสิวจริงๆกันเนาะ
บัวไม่เป็นไรนะ
อืมไม่เป็นไร
พวกหน้าสิว ตัวไอ้หน้าสิวนี่นะ <laughs> เอาให้อายไปทั่วหน้าเลย
แกทำการบ้านเสร็จหรือยังอ่ะ
กลับบ้านเหรอเสร็จแล้ว
เออเราขอดูสมุดแกหน่อยดิ
อย่าเลยไปยืมของนั่นดิ
ไม่อ่ะฉันจะยืมของแกเอามานี่เอามาเออน่าเอามา
แกของเราใช้ไม่ค่อยสวย
ไม่เป็นไรเอามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามาสอง
เออเอาก็เอาไป บอกแล้ว
เฮ้ย ไอ้หน้าสิว ขยับขยง
บอกแล้ว
แล้วแกรู้ได้ไงว่ามีคนเขียนด่าแก นี่ถ้าเป็นฉันนะฉันโกรธตายแน่
ฉันเห็นไงไม่ใช่ถึงตา
ไอ้ หน้าสิว
ทำไมต้องเขียนว่าด้วยอ่ะ
ทำให้อายไปเลย
อ๋อ ฉันว่าแล้วเชียวว่าเป็นเด็กใหม่คนนั้นอะนิสัยก็แย่ พ่อแม่ไม่สั่งสอนบ้างหรือไง ชอบด่าคนอื่นนักหนาฮะ นี่ไททัน เธอรู้แล้วยังว่าบัวโดนเด็กใหม่เขียนด่าว่าสิวอีด้าขยะแขยงใส่อะนี่แกลองคิดดูดิ
แกพอพอไม่เป็นไร
จริงเหรอ ว่าแล้วเชียวว่าทำไมอ่ะออสการ์ก็แปลกๆจากพวกเรา
ใช่ไหม ฉันก็ว่า
แก การเป็นสิ่งที่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่เป็นไรแก ใครๆก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้ามันเป็นอะนะ มันก็คงจะได้รู้สึกเองแหละ
ไม่เป็นไร ถึงเขาอ่ะจะไม่เล่นกับเธอ เดี๋ยวพวกเราอ่ะเล่นกับเธอเองนะ
ขอบใจนะ
เฮ้ยบัวจะไปไหนอ่ะ
เอ้ย ปล่อยนางเถอะปล่อยให้นางมาอยู่คนเดียว บางทีก็การอยู่คนเดียวก็รู้สึกดีก็ได้ แต่ถ้าใครมาด่าฉันนั่นนะฉันตบเรียงตัวเลย
จัดเลยไหมจัดเลยไหม
ว่าแต่พวกเราจะทำไงให้บัวรู้สึกดีขึ้นบ้างอ่ะ
มา งั้นเอานี้
ทำอะไรกันอะสองคนนั้น ทำอะไรกันอะขอดูหน่อยดิ
เนี่ย เห็นไหม หน้าสิวของฉัน สวยสู้แกปะล่ะ
เนี่ยรีบเขียนเลยนะกลัวแกกลับมาซะก่อน
ทำไมพวกแกทำอย่างนี้วะ
เฮ้ย นี่แกโกรธเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะล้อแกเลยเว้ย
พวกเราแค่ทำให้แกหายเศร้าอ่ะอย่าโกรธพวกเราเลย
แล้วพวกแกรู้ปะว่าฉันรู้สึกไง
เฮ้ย ขอโทษจริงๆ
แล้วพวกแกรู้ปะตอนที่พวกแกหน้าอึ้งอ่ะโคตรตลกเลย โอเอนะแกโอเอบ้าน่ะฉันจะโกรธพวกแกทำไมอ่ะฉันรู้แหละว่าพวกแกพยายามที่ทำให้ฉันน่ะรู้สึกดีขึ้นเนาะ
โธ่นึกว่าจะโดนเขียนหน้าฟรีๆซะแล้ว
เฮ้ย ใจหายหมดเลย ฉันก็นึกว่าแกเศร้าจนไม่สนใจเพื่อนแล้ว
โหยฉันจะโกรธเพื่อนอย่างพวกแกได้ไง
ต่อไปฉันจะแต่งหน้าอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนแกเลย
ใช่ แกก็จะได้ไม่ต้องโดนล้อคนเดียวไง
เฮ้ยฉันขอบใจพวกแกมากเลยนะเว้ยที่ไม่รังเกียจฉันอะ
เฮ้ยแกจะสอบปลายภาคแล้ว เดี๋ยวมาอ่านหนังสือบ้านฉันนะ
โอเคไปแล้วนะไททัน
โอเคนะ
โอเค
โอ๊ยตาย เปิดเทอมสองแล้วไม่ต้องใส่แมสแล้ววะดิ
หู สิวหายหมดเลยอะ
พวกแกก็เกินไปสิวของเราก็ยังมีอยู่เนี่ยเห็นปะมีอยู่เม็ดนึงไม่หายดีเลย
แต่เนี่ยก็ยังน้อยกว่าเทอมที่แล้วนะแก
เธอเป็นไรอ่ะซื้อปิดหน้าปิดตาด้วย
เอาเราก็แค่อ่านหนังสืออะ
เราว่าไม่ใช่มั้ง ไหนดูดิว่าเป็นไร เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาหนังสือมาดิ
ไม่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 
เอามา
เสียงดังอะไรกันเนี่ย
อาจารย์
เอามา
เอามาเดี๋ยวนี้นะออสการ์เอามาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้สิวเต็มหน้าเลย
ไม่เสียงดังดิ
ทุกคนทุกคนดูสิวเต็มหน้าเลยเนี่ย
เสียงดัง
วิแกดูดิสิวเต็มหน้าเลยอะสิวเต็มหน้าเจอตัวเองบ้างเป็นไงล่ะ
เป็นสิวเป็นสิว
เป็นสิวแล้วไง
ก็ไม่แล้วไงหรอกที่เธอเคยล้อเพื่อนฉันว่าเป็นสิวอะพอมาตอนนี้เป็นเองเป็นไงล่ะอายบ้างไหมล่ะเธอ
เฮ้ยแกอย่าไปว่าเขาดิพอเหอะ
ไม่ต้องไปเห็นใจเขาหรอกที่เขาว่าเธออะเขายังไม่เห็นใจเธอเลย
ใช่
แกจะเอาเหรอ
ก็เอาดีมาเออ
มาเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
ฮะจะเอายังไงฮะ
เอาเลยเอาเลย
ไปนี่มันเคยด่าแกนะเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนมันบ้างทำไม
พอพอหยุดเลยพอได้แล้วแกไม่ชอบที่เขามาเคยว่าฉันไม่ใช่หรอแล้วแกจะไปว่าเขาเหมือนที่เขาเคยว่าฉันทำไมก็ปล่อยเขาไปดิให้เขารับผลกรรมของตัวเองไปเถอะแกอย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้เลย ขำมากแกตอนนั้นเล่นกันแล้วเราก็แบบล้มไป
ต่อนะแล้วแบบเมื่อกี้ก็แบบ
เป็นไงต้องการไงวะ
แค่เราเป็นสิวไม่คิดว่าเพื่อนจะรังเกียจเราขนาดนี้เลย เราไม่น่าทำอย่างนั้นกับบัวเลยเมื่อก่อน หน้าเป็นสิวอย่างนี้มาโรงเรียนไม่อายเพื่อนหรอ ไอ้ หน้า สิว
เฮ้ยไอ้หน้าสิว
หรือว่าจะเป็นที่เราเคยด่าบัวมาก่อนนะเข้าใจแล้วล่ะความรู้สึกจริงๆแล้วคนเป็นสิวก็ไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อยเราไม่น่าไปว่าเขาเลย
ทำอะไรอยู่
เอ้าบัวเออบัวไหนๆเธอก็อยู่ตรงนี้แล้วคือเราอยากขอโทษเธอที่เราเคยว่าเธอเมื่อครั้งก่อน
ไม่เป็นไรเราไม่ได้โกรธเธอหรอกแค่เก็บไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นหน้าเป็นสิวอ้วนดำผอมสูงเตี้ยคนเราก็เลือกเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเธอไม่ควรที่จะไปบูลลี่คนอื่นหรือไปดูถูกคนอื่นนะ
เราเข้าใจแล้วแหละพอเราเจอกับตัวเองอะ
ไปไปเรียนกันเถอะ ไปไปเรียนหนังสือ เนี่ยข้าวต่อไปข้าววิดาไม่อยากเรียนเลยแก มาได้ไงเนี่ย
เอาวิ่งมา
โอ้ยทุกคนข้าวต่อไปข้าววิดา
โอ้ยตายแล้ว
ไม่อยากเรียนเถอะ ไงบ้างคะทุกคนทุกคนค่ะบัวทำคลิปนี้ออกมาไม่ได้เพื่อที่จะบูลลี่คนที่มีสิวนะคะเพราะตัวบัวเองนั้นก็เคยเป็นสิวเหมือนกันค่ะการที่เราเป็นสิวนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนก็เคยผ่านจุดนั้นมาค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเพื่อนเป็นสิวแล้วก็ไม่ควรที่จะไปบูลลี่เขานะคะเราควรที่จะให้กำลังใจปลอบโยนเขาดีกว่าค่ะและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก่อนนะคะกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ตอกทางนี้นะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เนี่ยใครๆก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็เป็นเองอะไรนะไม่เอา
ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวถ้ามันเป็นเองอ่ะเราก็รู้สึก
เดี๋ยวถ้ามันเป็นเองอ่ะ
เอาใหม่เลยนะแรกๆเอาใหม่เลยใครๆก็เป็นนะแก
ใครๆก็เป็นได้แก เดี๋ยวถ้ามันเป็นเองอ่ะมันก็ได้รู้เออทำไม
เดี๋ยวมันก็คงรู้สึกสามสองหนึ่ง
ใครๆก็เป็นได้แก แต่ถ้ามันเป็นอ่ะ มันก็ได้ไม่ตลอดเลยไม่ชอบเลย
อะไรวะ
โอ้ยแก
อ่ะตัวนะแต่ตอนออสการ์มันเล่นโทรศัพท์เออเออ สามสองหนึ่ง เริ่ม
เออ
เออรู้แล้วเริ่มแล้วสามสอง เอาเล่นเกมมันมัน
โอเคนั่งกับเราก็ได้ครับเอ้ยเออ ไปพูดกับมันครับ
ไม่ต้องมองกล้องกว่า
เอามันเรื่องนี้
ไม่ต้องมองกล้องนะไม่ต้องมอง
แล้วว่าแกจะรู้ปะว่าอะไร ถ้าหนึ่งดู move on ไม่ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม